รือเปล่าฮะอ่ะ เริ่มกิจกรรมดีๆกันก่อน ข่าวจันไรมีแน่ๆแต่เอาข่าวดีก่อน ข่าววันจันทร์นะฮะวันนี้ให้พื้นที่เขาหน่อยนะคนทำความดีแทนพวกเราเป็นหัวหน้าหมู่บ้านเนี่ยต้องให้กำลังใจเขาเริ่มต้นมาเอาคลิปมายังไม่มีภาพก่อนก็ได้กลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันนี่เขาขึ้นมาอีกแล้วนะหลายส่วนเป็นภาคีกลุ่มราชภักดีนะครับ ให้กำลังใจสววันนี้เขาไปสัปปายะสภาสถานมีหลายกลุ่มด้วยกันนะฮะที่รวมตัวกันประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันอาชีวะราชภักดีสุริโยไทยปกป้องสถาบันรู้ทันโลกออนไลน์และศูนย์พลเมืองดิจิทัลนะฮะและอื่นๆอีกหลายท่านแล้วไปเนี่ยไม่เกี่ยวกับอะไรนะเดี๋ยวเขามีพูดด้วยนะคุณเต้บอกนี่ไม่ได้เกี่ยวกันนะไอ้กี่ล้านกี่ล้านนะปล่อยข่าวกันนะอันนี้ยืนยันนะฮะผมอยู่กลุ่มนี้ควักเงินซื้อรถทัวร์นั่งกันไปเองด้วยซ้ำนะฮะหนีงานมาก็มีนะฮะเขาไปให้กำลังใจไม่ใช่กดดันนะไปให้กำลังใจสวว่าเฮ้ย คุณกลั่นกรองรัฐบาลที่ดีที่สุดให้เราเรามาให้กำลังใจเพื่อให้ท่านปฏิบัติงานโดยไม่ต้องเกรงกลัวหรือมีใครกดดันนะฮะ กลุ่มราชภักดีบอกว่าขอให้กำลังใจสวโหวตนายกได้อย่างอิสระตามระบอบประชาธิปไตยวันนี้เขาไปกันตอนบ่ายสองที่สัปปายะสภาสถานอาคารรัฐสภาฟังเสียงบางส่วนครับ
ให้ฟังเลยนะครับ กลุ่มที่มาวันนี้นะครับ ไม่มีการจัดตั้งนะครับ และผมไม่มีแนบเรื่องของเงินยี่สิบแปดล้านนะ ฝากไว้ก่อน อย่าเอาพวกผมเข้าไปโยงกับยี่สิบแปดล้าน พวกผมไม่มีนโยบายใดๆทั้งสิ้นที่จะมาขอเงินไปทำกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ วันนี้หากินเองนะครับไม่ได้มาเอาเงินจากใครและก็ไม่ได้มาขอเงินสวไม่ได้มาขอเงินสส วันนี้เดินด้วยส้นตัวเองนะครับ ส้นผมเองยืนอยู่บนจุดยืนของผมเองนะฮะชัดเจนและห้ามบอกนะว่าไอ้เต้โดนบูลลี่ว่ามึงรับเงินผมไม่ได้มารับเงินไม่ได้มาขอเงินใครเอาชัดๆตรงนี้พูดตรงๆทุกคนรับปากหมดว่าละห้ามรับเงินใครใดๆทั้งสิ้น นะครับวันนี้ผมบอกตรงๆว่ากลุ่มที่มาก่อนหน้าผมผมไม่ไม่ไม่แคร์ไม่ว่ากันมันมันต่างคนต่างทำนะครับแต่ผมจะไม่มีการมาเรียกรับเงินใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดมีการเรียกรับเงินพี่ส่ง inbox มาหาผมเลยเต้เต้มอมแมมนะครับ Facebook ส่งมาเลยว่าใครเป็นคนเรียกเนี่ยในเนี้ยใครเป็นคนเรียกนะครับในนี้ไม่มีเงินนะครับขับเคลื่อนด้วยหัวใจและจุดยืนและอุดมการณ์เราครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอ ขออนุญาตเสริมท้ายนิดหนึ่งนะครับ มาหลังเพื่อนก็ได้ข่าวมานะครับ ว่าจะมีการเดินมาให้กำลังใจแล้วก็ อ่า ผมนะครับในนามของประชาพักษ์ทัศบัน สังเกตการมาทั้งสองสองกลุ่มแล้วแหละ กลุ่มน้ำส้มนะครับหรือกลุ่มอะไรก็แต่ที่เข้ามากดดันสวคนบอกคุณเองเป็นประชาธิปไตยนักประชาธิปไตยทำทุกอย่างเพื่อประชาธิปไตยแต่คุณไม่ได้ดั่งใจคุณกลับเอาม็อบมากดดันให้สวเลือกคุณตรงจุดนี้เองนะครับคุณเป็นประชาธิปไตยตรงไหนคุณคือเผด็จการนะครับสสวเขามีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับเลือกว่าใครจะได้เป็นนายกหรือไม่เลือก ถ้าเกิดคุณแน่จริงคุณแลนสไลด์จริง เรื่องคุณมีคนคุมอำนาจจริงให้คะแนนเสียงจริงคุณจะต้อง ไม่มีการลงถนนนะครับคุณต้องแลนสไลด์ให้ขาดไปเลยเพื่อไทยเคยทำมาแล้วนะครับนั่นคือแลนสไลด์แต่แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคุณเป็นแค่เสียงส่วนเล็กของสังคมนะครับฝากไปแค่นี้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะฮะกลุ่มนี้เขาเรียกว่ากลุ่มราชภักดีนะครับก็มีกลุ่มย่อยๆมารวมตัวกันนะฮะ เป็นกลุ่มประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันกลุ่มอาชีวะราชภักดีกลุ่มสุริโยไทยปกป้องสถาบันกลุ่มรู้ทันโลกออนไลน์และศูนย์พลเมืองดิจิทัลอันนี้มีชื่อใน Facebook แบบนี้ด้วยนะไปกดไลค์ก็ได้ผมเป็นทุกกลุ่มเลยนะฮะแล้ววันนี้เขารวมตัวกันก็ไปให้กำลังใจว่าสวนะฮะเพราะว่าตอนนี้มันไปกดดันไงไปเอาบ้านเขามาโพสต์เอาลูกเอาเมียไปด่าเขาเอ้าเออแล้วถ้าเกิดคุณไม่อยากให้สวต้องมาโหวตนะก็สสน่ะวันนี้ประกาศสภาห้าร้อยแล้วไม่ใช่เหรอก็ห้าร้อยน่ะรวมกันให้ได้สามเจ็ดหก สวก็ไม่ต้องยุ่งฮะไปรวมให้ได้สิฉันทามตินรกอ่ะนะก็รวมเลยจะไปแคร์ใครไปกลัวสวทำไมนะถ้าฉันทามตินรกเป็นบัญชานรกมาแล้วเนี่ยก็รวมให้ได้สามร้อยเจ็ดสิบหกเอาใจช่วยเออเพราะตอนนี้ กกตเขาสังเคราะห์แสงออกมาแล้วนี่นะว่าห้าร้อยนี่รับรองเข้าไปก่อนพูดง่ายๆเดี๋ยวก็ไปสอยเอาทีหลังในระยะเวลาที่กำหนดนะฮะรวมกระทั่งถึงคดีเรื่องต่างๆคุณสมบัติของหลายคนนะไม่ใช่คนเดียวหรอกนะฮะถูกคือถูกผิดคือผิดถูกก็ไปต่อผิดก็กลับไปนะฮะอ่ะนี่ให้กำลังใจเพราะฉะนั้นไปกดไลค์เขาในเพจที่ผมแจ้งให้ทราบนะเออไปกดด้วยประชาภักดิ์พิทักษ์สถาบันอาชีวะราชภักดีสุริโยไทยปกป้องสถาบันรู้ทันโลกออนไลน์ศูนย์พลเมืองดิจิทัลนะฮะเป็นต้นนะนี่หนึ่งก่อนนี่ข่าววันจันทร์ยังไม่เข้าข่าวช่วงข่าวจันไร